ครับบ่าวเบียวพาแซ่บนะครับ พี่น้อง
สวัสดีค่ะสวัสดีครับ
อ่ะน้องอินสวัสดีครับก่อน <laughs> มานะครับวันนี้พี่น้องกินข้าวแรงน้ำกันครับ
มาค่ะไปกินข้าวด้วยกันนะคะ
สวัสดีจ้า
นี่ครับพี่น้องมานี่พี่น้อยมันเห็ดหนึ่งปลานะครับหนึ่งปลานิ่นนะครับ มีหนึ่งผักใส่พร้อมนะครับมีแตง
ในอินจอนแนะนำอาหารสิ
เนี่ย
ครับ
อะไร อันนี้อะไร
แก้วเล่นนะครับ พี่น้องอื้อ
อันนี้ไข่เจียวครับ
จะแซ่บครับ
ขาเจียวครับ
มีทอดปลานะครับ พี่น้อง
อันนี้อะไร
ทอดเนื้อปลานิ่นโอ้ยยัง
นี่ขาเจียว
ไม่ใช่
นะครับ
นะ
แซ่บแซ่บครับพี่น้อง
ไข่
อันนี้ไข่ต้มครับ
ไข่ต้ม
อันนี้อะไร
นี่ไข่ปลา
ไข่ปลา
อันนี้หนึ่งปลานิลครับ
ไปเออนี่นึ่งเป็นนี่ครับ
โอเค
มานะครับ พี่น้องกินข้าวร่วมกันครับ
อันนี้อะไรครับ
อันนั้นอะไรครับ
ปลา
ปลาทอด
ทอดปลานิลครับ
เข้าไปดีครับ
โอเค เยี่ยม
เยี่ยม
เดี๋ยวไปดูไปดู
เออตบมือด้วยตบมือด้วย
อ่ะข้าวอยู่ข้างล่าง
พี่ไปยากกินแล้วไปกินยา
มานะครับ พี่น้องแซ่บๆเหมือนกันครับ
จะกินยานะ
อืม
ครับอุ้ยระวังตก
หนึ่งวันนี้นอนๆครับพี่น้อง
เอาไว้นี่นะ
หนึ่งแล้วไม่ไหม้ได้เลยครับ
โอเค
อืม
เออคืออะไร
เจียว
อืม
จำเลยครับอืม
อันนี้
อันนี้เหรอ ของยินชอนใช่ไหม
ของเฟีย
อ๋ออ๋ออร่อยไหม
อืม
เรียกลุงป้าน้าอามากินข้าวเลย
ไปกินข้าวด้วยกันค่ะ
แซ่บครับพี่น้อง
บ่สบายจ้ะ ยังอั่นเพิ่นยังอั่นคัดจมูกอยู่จ้ะบ่สบายแต่ว่าห้าวหาวมื้อนี้พี่น้อง
อืม
ไปเล่นน้าน้ำพุพุ่นน่ะจ้ะ ใช่ไหมวันนี้ไปไหนมา
เป็น
เขาบุก
ไปหาปู่
เป็นว่าเป็นใครต้องเป็นเหมือนครอบครัวกันครับพี่น้องไปสิเซา
มาเด้อจ้า
มาเด้อ
กินข้าวแลงนำกันจ้าพี่น้อง
มาเด้อครับแซ่บๆครับ อืม
อะไรอ่ะ
อันนี้ไข่เจียวครับ
อร่อยมาก
มานะนะ
อื้อหือเอามากินข้าวครับ
อืม
อารมณ์ดีแต่มื้อนี้อารมณ์ดี
เดี๋ยวมา เนี่ยปลานิ้นน้องเฟียกินนี่ลูกเนี่ยเยอะเลยอันนี้ก็แซ่บครับพี่น้อง
ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้าที่บ้าน พี่น้องที่บ้าน เป็นห่วงน้องเฟย่าน่ะจ้าก็ให้เลากินยาอยู่จ้ะแล้วก็พยายามบ่ให้อั่นเล่นกับผู้อื่นหลายนะพี่น้องเพราะว่าอั่นเดี๋ยวอั่นมันจะแพร่อั่นเชื้อกันนะจ้ะอันนี้คนอ้วนนี่ไคแน่แล้วจ้ะ หิวหิวซั่นพี่น้อง ทานนั่นน่ะจ้าทานพ่อเพิ่นอาบน้ำหิวข้าวหลายน้องอินชอนน่ะ ใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับอาอย่ากิน อย่ากินข้าวกับน้ำมันจะอิ่มก่อนเข้าใจไหม
ผมจะเลิกงานพอดีนะครับพี่น้อง
เข้าใจ
เข้าใจครับ
นะครับครับ
มาไม่กะเพราไปทาพอดีครับเขาไปแล้ว
อื
อืม
ม ลุกกระดิ้นจริง
อืมแซ่บครับพี่น้อง
ๆเลย
เมื่อน้ำหมดแล้ว
อืมน้ำหมดแล้วเหรอครับเดี๋ยวพ่อเติมให้
นี่เอาเนี่ยว่านะ
มันจะไปยังไม่ตาย
อย่าอย่าทำลูกอย่าทำมันกระเด็น
มาเลยครับพี่น้องแซ่บๆครับนี่ครับน้ำน้องอีซ้อนน้องเปียครับ อืม
แอบทำอะไร
อร่อยไหมครับ
อะ
แอบทำอะไร
เอพี
แอบทิ้ง ถ้าถ้าจะกินห้ามทิ้ง เข้าใจไหม อร่อยไหมครับ
อืมน้องช้อนกินข้าวแซ่บตลอดครับ <laughs> เป็นไรเปียกหมดแล้ว
ดู
โอ้โห
ท้องไง
ท้องใหญ่กินอะไรเนี่ย
กินท้องแตกเลย
กินจนท้องแตกเลย
แม่ แม่ว่าตอนนี้หมดตัวพอแล้วหนูไม่ค่อยหิว
อืม
อืม
ตอนกลางวันก็รู้จักพักผ่อนอยู่บ้าน อย่าออกไปหาเล่นหาเที่ยวอะไร ขี่รถตากแดด วันนี้อ่ะ
อืมแซ่บครับพี่น้อง
มันจะหายไหมล่ะ มันจะหายสักทีไหมล่ะ ไม่รู้จักพักผ่อนนะ
อืมมาเด้อครับพี่น้องแซ่บๆครับ มาเด้อครับ
นะครับ
มา กินข้าวด้วยกันครับ
มันคือค่ะ
ไข่หมดละ
น้องบอก
หืมยังไม่หมด
อืม
อาหารจั่งซี้นี่ถ้าแม่นอยู่อั่นต่างประเทศนี่ถือว่านั่นหลายเดะพี่น้อง
เด็ดได้เลยครับ
ปลานิลสดน่ะจ้ะ เพราะว่าส่วนหลายมีแต่แบบแช่แข็งเนาะ แต่ว่าอั่นไปร้านไทยจั่งซี้ค่อยจะมีจ้ะปลานิลสด
อืม
ใครชอบไหน
จำนะครับพี่น้อง
อินชอนไงอินชอน
ถูกไหม
อินชอนไง
อืม
เขาไม่รู้
ข้าวเหนียวห่อนนะครับเขาอันดีขนาดครับพี่น้องเขาไหม้
พ่อแมว
เขาลุงเอฟด้วยนะจ้าเนี่ยจ้าลุงลุงที่ว่าเฮ็ดอันนาอยู่ข้างบ้านน่ะจ้าพี่น้อง
ลุงเอ็ด
เขาอันนั้นเลาอ่อนอ่อน
อ่อน เขาพันยังไม่เลยเนาะอ่อนดีขนาดครับพี่น้อง
ลุงอันเลาอันใจดีดีจ้ะอันเลาบอกอยู่ว่าเขาเบิดไปเอาไปอั่นเอารถเด้อซั่นจักหน่อยเลาก็สิมาเฮ็ดบ้านอยู่นี่ล่ะจ้าอยู่ข้างนำกันนี่ล่ะจ้าพี่น้อง
อร่อยไหมเนี่ยคนป่วยเนี่ย
อิ่มหรือยังคะอิ่มแล้วก็พอ พอแล้วอินชอนอย่ากินน้ำตามสิ กินข้าวให้มันหมดก่อน กินน้ำตามเดี๋ยวมันก็อิ่มหมดแล้วนะ เอาอันนี้ไหม
อื
เอาปลาไหม
ม
อืมเดี๋ยวครับพี่น้อง
เอาปลานะเดี๋ยวอันนี้ลงนะครับ
มานะครับ อืม
อินชอนเอาปลานี่ใช่ไหม อันนี้ปลานิล
เป็นอีก
ปลานิล
ไปดิน
เป็นไง อร่อยไหม
มีเห็ดหนึ่งไส้บอมเป็นคักนะครับพี่น้องอืมนี่ก็เด็ดแล้วครับ
มาเด้อจ้า กินข้าวนำกันจ้า
แซ่บนะครับพี่น้องเห็นไหมเหรอจะเข้าห้องแล้วมั้ง
เดี๋ยวอีกหน่อยค่อยกินยา
ลุงครับ
หืม
ได้อิ่มแล้วครับ
ไม่อยากอิ่มแล้วครับจ้ะพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
ไปแล้วเหรอ
มันสบายครับพี่น้อง
ไอชอนเหยียบไปทีนี้นะ
เดี๋ยวมาให้ครับมา
อึ๊บ
เอาเหยียบไปไหน มานี่มานี่สิแม่จะป้อนได้ไหมล่ะ
มานั่งฝั่งนี้
แน่อย่าไปจับมันลูกอย่าไปจับ YouTube YouTube ยังไม่ได้อาบน้ำเดี๋ยวอาบน้ำให้ YouTube กัน
อันนี้是ปูอยู่ก่อ
ใช่อาบน้ำคูชาบูด้วยนะครับ
อืมนี่ครับหมูแซ่บๆครับพี่น้องอืม
ว่าจะเฮ็ดไข่อันต้มยางมะตูมซั่นจ้ะเละก็ยางมะตูมแล้วเป็นพี่น้อง
น้ำ
อืมทอดเนื้อปลานิ่มอีกแล้วนะครับพี่น้องแซ่บๆครับอืมอร่อยมากโอ้โอ้โอ้มักงองครับพี่น้อง
แซ่บสุดใช่ไหมอ้วน
นะครับ พี่น้องครับแซ่บครับโอ้เมนูนี้เด็ดเลยครับ พี่น้องนี่ครับแจ่วเล่นนะครับ พี่น้อง
อ่า
อืมกินข้าวก่อนแล้วเราค่อยเล่นกัน
อืมมื้อนี้แสดงว่าเพิ่นหิวหลายจ้ะไข่เพิ่นเบิดแล้วเพิ่นยังกินปลาได้อีก แสดงว่าต้องหิวอยู่พี่น้อง ใช้พลังงานเยอะเหรอวันนี้น่ะเหรอ
อืม
ไหนแข็งแรงทำไงแข็งแรงแข็งแรง โอ้โฮโอ้โฮโอ้โฮ
ทำไมทำ
ปลานิลแดดเดียวเด้อพี่น้อง
อืม
เออเออ
ครับพี่น้องแซ่บขนาดครับมาเด้อครับพี่น้องอืม
อร่อยไหมครับ เดี๋ยวท่าเพิ่นกินก่อนจ้ะเป็นค่อยจะกินเพราะว่า อั่น มือจะเผ็ด คือกันปากเพิ่น
อืมกินเลย
มาเด้อจ้า
อืมมันแท้
กินข้าวนำกันจ้า
เห็นไหม
เก็บครับ
อ้าว
อืมอันนี้ก็ยังไม่หายดีนะครับน้องอีซ้อนก็ได้
อืม ข้าวนิ่มมากเลยอ้วน
เขาอ้อนครับพี่น้องพวกแถว
เฮ็ดข้าวหลามเนาะจ้ะเป็นตาแซ่บเนี่ย
แถวว่าดีก็กินได้นะครับพี่น้องเขาอ่อนละแห้งเขาไม่
แต่ว่าก็กินหลายก็บ่ดีเนาะพี่น้องข้าว อั่น เหนียวเนาะจ้ะ ถ้าผู้ใดเป็นเบา
สำหรับ
กินปลามา
หวานเนาะ งดเลยเด้อน่ะจ้ะ
ดู
ถ้างดบ่ได้อีหลีก็
เอ๊ะ
ให้เหลือคาบหนึ่ง ไอ้ ต่อมื้อหนึ่งน่ะจ้ะ แต่ว่ากินแซ่บอีหลีแม่นข้าวเหนียว
อืม
ลูกอีสาน
เมนูเมนูนี้ต้องกินข้าวเหนียวครับพี่น้องจะค่อยจะเข้าวันนะครับ อืมหมดแล้วครับพี่น้อง
ช่วยอิ่มแล้ว
หือ
อิ่มแล้ว
อิ่มแล้วเหรอครับ
อืม อิ่มสิครับ มันหมดแล้วครับ
กิน
เอาน้ำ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 
ชอบกินปลากัง
หากินปลาก่อน
อืม
ยังไม่อิ่ม โอ้ แสดงว่ามื้อนี้ข้าวแซ่บพี่น้อง
อืม
เพิ่นกินได้หลายจ้ะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย
อร่อยครับ
อืม
นะคะ
เรียกลุงป้านะอามากินด้วยกันแล้ว กินด้วยกันนะครับ
ปลาตัวน่ะ ปลา
อืม
อิ่มหรือยัง
นะ
ฮะ
แฮมกินปลา
กินปลา อ่า อร่อยไหม แม่กินไข่นี่น่ะอ้วน
เด็ดครับพี่น้องเมนูนี้แซ่บขนาดครับนะครับพี่น้องเนื้อปลาอืมอันนี้สดๆครับพี่น้องเอามาหนึ่งเนื้อหวาน
อืม
โอ้โอ้
อะไรบอกหวยเหรอ <laughs> ใบหวยนะจ๊ะ
ปลากระซังแม่น้ำโขงนะครับพี่น้องแซ่บ
ถ้าปลาบ่เบิดนี่ก็จะกินเรื่อยๆพี่น้องเพราะว่าเพิ่นเห็นแนวกินนี่ถ้าบ่เบิดนี่เราจะบ่อิ่มเด้อพี่น้องเราเห็นอยู่ไงจ้ะ
น้อง
อ้วนหมดแล้ว
ปลายังกินอยู่
ปลายังกินอยู่
พอแล้วมั้ง
มันจะแตกแล้วเนี่ยมันจะแตกอีกแล้วนะ
กินแซ่บขนาดจะนอนฉัน
อิ่มหรือยังลูกอิ่มหรือยัง
ดูดู
แหมอย่าเพิ่งทำ
กำลังเล่นครับกำลังดื้อเล่นก่อนนอนนี่ต้องเล่นกับพ่อกันนะครับ บุกกันซะก่อนใช่ไหมอินชอนเป็นอะไรนะ
กินไข่
<laughs> เป็นไง
หายแล้ว
แล้ว
ฉีดตูดตรงไหน
อินชอนเป็นเสือ
อืม
พอหรือยัง
ให้พ่อเบลเป็นอะไรนะ เป็นอบใช่ไหม
เออ
เป็นอบอบเหรอ
กินได้เรื่อยๆอีหลีเด้อพี่น้อง
อืม
แต่
ครับครับพี่น้อง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อ้วนอย่าดื้อ ดื้อดื้อจ้ะตั้งแต่ปิดเทอมมาน่ะ เป็นละเมื่อยน้ำ
ลูกอิ่มหรือยัง ให้อิ่มแล้วอืมอิ่ม
อีเมล
อิ่มแล้วนะโอเคอ่ะปิดคลิป
แล้ว อืมกินน้ำ
ปิดคลิปกับพ่อเบลกัน
มากินน้ำกินน้ำก่อน
บอกลุงป้าน้าอากันเร็วๆอิ่มแล้วคร
อีเมล
อิ่มั
บ
ไม่พ่อครับ
แล้ว ครับพี่น้องคลิปนี้บ้าเบลก็สิฝากพี่น้องซ้ำนี้นะครับมื้อนี้ก็เอานี่แหละครับ เมนูมาฝากพี่ฝากน้องนะครับเป็นปลานิ่นใหญ่
ชันชันมานี่ ชันมานี่มานี่มานี่แม่จะกระซิบมานี่มานี่แม่
จังไหนบ้าเบลก็ฝากพี่น้องนำด้วยนะครับ ฝากกดติดตามช่องบ้าเบลพาแซ่บนะครับ พี่น้อง แล้วก็ฝากพี่น้องกด
เจนะ
ไลค์กดแชร์นะครับ พี่น้อง กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ
เอ
พี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจ
อ
จังไหนก็ฝากให้น้ำด้วยนะ
ให้อินชันด้วยนะครับ
ไป
ครับ
อ่ะพูด
จะช้าช้า
ฝากเป็นกำลังใจให้อินชันด้วยนะครับ
ไปเซนนะครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบา
คลิป
สวัสดี
ย
นี้ว่าเบลก็ลาพี่น้องสนิทเนาะครับ
ครับด้วย
สว
สวัสดีครัับ
ส เย้
อ้าว